สวัสดีครับ วันนี้มีวิธีเพิ่ม multipoint Server เพื่อควบคุม Client ของ Server อื่นมาฝากกันนะครับผม มีขั้นตอนยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยครับให้เราทำการ เข้าที่โปรแกรม Multipoint Manager ก่อนนะครับ จากนั้นให้ทำการกด ที่โปรแกรม Add or Remove Multipoint Server นะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็นตัวเครื่อง เอช พี WinServe หนึ่ง นะครับ ทำการกด Add ไปนะครับ จากนั้นให้กดโอเคครับ จะมีหัวข้อขึ้นมาเนี่ยให้เราทำการใส่รหัสของแอดมินนะครับ เป็นการล็อกอินเข้าไปนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ อ่า อันนี้จะเห็นว่าตัวเครื่อง เอช พี WinServe หนึ่ง เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในระบบเดียวกันแล้วนะครับ อ่า เสร็จสิ้นขั้นตอนการเพิ่ม multipoint Server นะครับผม ขอบคุณครับ